ตอนนี้ลูกค้ามาถึงแล้วนะครับ คุณพี่สายันวันออน เจ้าตัวเรนเจอร์คันนี้นะครับฟอร์ดคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เราจะเห็น ลูกค้าที่ประโคนชัยนะครับ มารับเจ้าตัว V-Cross M สีเทาแลมโบนะลูกค้ามองแล้ว <laughs> ไปหาลูกค้าก่อน ชื่ออะไรครับ
น้องโปรดครับ น้องคนโปรด
ทำหน้าสงสัยมากเลย <laughs> น้องโปรดน้องโปรดวันนี้น้องโปรดมารับรถ นี่คันนี้ก็จะเป็นของคุณพี่สายันนะครับ เป็นเจ้าตัว m ิ X เป็น Elegant แต่ว่าใส่เจ้าตัว Max ของ Phantom สวยเลยแหละ โชว์กับชนกับ Phantom ตัวจริงนี่ไม่อายอ่ะ <laughs> บอกเลย เปิดได้เลยครับ เปิดได้เลย ตัวไหนครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นฟองอากาศหรือว่าเป็นนั่นถ้า7วันแล้วไม่หายนะครับ ถ้า7วันไม่หายเอามาเคลม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไปนิดนึงนะครับ
ของข้อนะ
ตอนมารับป้ายถ้าสมมติไม่หายตอนมารับป้ายทะเบียนก็ได้ครับ หรือว่าตอนไหนก็ได้ประมาณ1 เดือนไม่จะ เรียกว่าไง ถ้ามีจังหวะก็เข้ามาเลยถ้ามันไม่หาย7วันดูแล้วอะ
วีคอสสีขายอันวันอยู่ไหน
กุญแจผมเอาไว้ตะกร้าเสีย
รถ
อยู่ข้างหลัง คือฟิล์มเวลาติดตั้งใช่ไหมครับ ก็ เวลาถ้ามันยังไม่แห้งเนาะมันอาจจะมีฟอง ถ้า7วันเราไม่แห้งก็ เคลม ให้น้องโปรดลองนั่งก่อนได้นะครับ ลองนั่งก่อนได้นะ เดี๋ยวค่อยไปเซ็นเอกสาร วันนี้วันดีนะครับ วันนี้วันดี เดี๋ยวลองเอนได้นะ ปรับเอนได้นะครับ ปรับเอนได้นะ ที่ปรับจะอยู่ตรงเนี้ยครับ ด้านซ้ายมือ นี่
ไหน
เดี๋ยวนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนั่นแหละครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ลองปิดไหม
ใช่ลองผิดไหม
โอเคครับ ระวังเท้านะ ระวังเท้านะ
อยากรู้ว่ามันจะติดขาไหม
ก็จะประมาณนี้
อ๋อมันไม่ติด
ได้นะ ไม่ติดไม่ติดไหนขออนุญาตถ่ายขาติดไหมขาติดไหม
ตัวนี้เป็นไส้นี่ใช่ไหม
ไม่ติดค่ะ
อ๋อได้ครับ นั่งสบายเลย
สีคล้ายกัน อ๋อเป็นคีย์พุชสตาร์ท
น้องขวัญนั่งสบายไหมครับ
เวลาจะออกนะครับ ตัวเนี้ยก็ อย่างนี้นะ นี่ เขาก็จะมาแบบนี้เลย ครับ
พุชสตาร์ท
กุญแจตัวนี้จะให้ไป2ตัวนะครับอย่าทำหายนะ แล้วก็ เวลาล็อกรถปลดรถถ้ากุญแจอยู่ห่างจากประตู80เซนเนี่ยมันจะมีสวิตช์ด้านข้างตัวนี้สามารถกดได้เลย ครับ ลองนั่งได้
บอกคนขับเลย
<laughs> อย่างนั้นเดี๋ยวแนะนำการใช้รถเลยไหมเดี๋ยวค่อยไป จ่ายเงิน ตัวเกียร์ออโต้เคยใช้ไหมครับ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าตัว ที่จะเหยียบอ่ะมันจะมีแค่เบรกกับคันเร่ง
ใช่
2อย่างใช้เท้าเดียวเท้าขวานะครับแล้วทีนี้ถ้าเป็นตัว เกียร์ออโต้เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งนิดนึงนะ
ได้ได้
ปรับเบาะตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ เนี่ย เอนเลือกครับผม ตัวเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับตัวเนี้ย เวลาเดี๋ยว ตัวเนี้ยเวลาที่จะสตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับต้องเหยียบเบรก แล้วก็กดตัวเนี้ย1ครั้ง แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องอย่างตอนนี้จะสาธิตเรื่องการใช้งานเนาะ ผมก็จะกดตัวเนี้ย2ครั้ง มันเป็นการจ่ายไฟของตัวรถเฉยๆ นะครับอย่างตัวเกียร์เนี่ย เวลาเข้าเกียร์ออโต้เนาะเราเหยียบเบรกก่อนแล้วมันจะมีตัวกดตัวนี้ นี่
ข้างหน้าใช่ไหม
ครับ P ก็คือจอดณปัจจุบันเลย
บี
นะครับ R ก็คือถอยหลัง N ก็คือ
ว่าง
ว่าง D ก็คือเดินหน้า
เดินหน้า
เนี่ย
มันมีจอขึ้นไหม
มันจะมีจอถ้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะมีจอ เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ไฟตรงเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะมีตัวหน้าปัดมันจะมีบอกว่าตำแหน่งเราอยู่ตำแหน่งอะไร
อยู่อาอยู่อะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ ถ้าสมมุติว่าดันมาดีใช่ไหมครับดันมาดีเนี่ย มันจะเป็นออโต้แต่ถ้าปัดมาฝั่งขวามันจะเป็นเกียร์ธรรมดา
ไอ้เข้าได้เลยใช่ไหมแกทำงาน
นี่ ได้เลยครับได้เลย
อ๋อ
คือเดี๋ยวรถเขาคำนวณเองว่ามันควรจะอยู่เกียร์ไหน ครับแต่ทีนี้ กุญแจนะครับตัวนี้มันจะมีสลักที่ใช้สำหรับถอด นะครับเนี่ยมันจะมีตรงนี้เล็กๆนิดนึงไม่แน่ใจว่าเห็นไหม
เออ
คือเราสามารถเลื่อนได้แล้วกุญแจมันจะมีกุญแจให้ดึงออก ใช้ในกรณีที่ตัวรีโมทเนี่ย แบตหมดไม่สามารถเปิดประตูได้ด้วยรีโมทครับก็ดึงกุญแจนี้ออกมาไขประตูเนาะแล้วก็เวลาที่ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้มันอ่อนใช่ไหมครับ ต้องเอามาทาบแบบนี้ แล้วก็กดสตาร์ทนะ
อ๋อ
ในกรณีที่แบตรีโมทมันหมดครับ
ที่แบตมันหมด
นั่นแหละแต่ว่าถ้าปกติทุกอย่างก็อยู่ตรงไหนของตัวรถก็ติดเลย นะครับแล้วก็ เบรกมือตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเหยียบเบรกก่อนนะครับเวลาจะลงก็กดตัวนี้ อันนี้คือใช้งานนะครับถ้าต้องการให้เบรกมือทำงาน
อ๋อ
ตัวนี้โทษที
กดก็สีแดงขึ้นใช่ไหม
ครับ แต่ถ้าเรากดตัวออโต้โฮตัวนี้นะครับนี่ ถ้ามันขึ้นสีเขียวแบบนี้เวลาที่ไปไฟแดง เราไม่ต้องเหยียบเบรกก็คือเดี๋ยวเบรกมือเขาขึ้นให้แต่เวลาออกตัวมันจะต้องแตะคันเร่งแรงนิดนึง
แต่คันเร่งอ๋อมันก็ไม่จำเป็นครับก็ไม่ต้องใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็เอาไว้นะครับตัวนี้ปิดระบบตัวออกตัวในทางลื่น นะครับคือสังเกตดูรถที่มีระบบพวกนี้เวลาเราออกตัวในทางลื่นอะระบบเขาจะทำการล็อกนะครับไม่ให้รถมันล้อมันฟรีพูดง่ายไม่ให้มันฟรีทิ้ง นะครับเขาลดกำลังที่ส่งไปยังล้อลงเนาะแต่ต้องการพละกำลังครับต้องการตะกุยปีนไต่อะไรเงี้ยตัวนี้ปิด
อ๋อ
นะครับแล้วก็ ลงทางลาดชันตัวนี้ ความเร็วมันจะควบคุมให้ความเร็วลงไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ standby เนี่ยไม่น่าไม่
ทำ มันทำงานเองเหรอพี่
เราต้องกดครับเราต้องกดแบบนี้
อ๋อ
แล้วมันจะมีไฟเขียวๆขึ้นที่ตัวหน้าปัด
ถ้าเราลงเนินใช่ไหม
ใช่ครับคืออย่างลงเขากระโดงเนี่ยเรากดเลย
ลงเขากระโดง
ครับ
มันก็จะโลเอง
ความเร็วไม่เกิน30เรากดเลย นะครับแต่ว่าทีนี้ถ้าเราวิ่งเกินสัก60เนี่ยมันก็จะ ยกเลิกการทำงานให้
อ๋อ
นะครับตัวนี้ถ้าเซ็นเซอร์มันดังเนาะรำคาญปิด ตัวนี้กด1ครั้ง บางทีไปนาไปอะไรเงี้ยแล้วเจอพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยเซ็นเซอร์มันปิ๊บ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 เงี้ยก็ปิดได้เลยกดครั้งเดียว นะครับถ้าไปจอดไฟแดงรถดับ นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้มันดับก็กดตัวนี้ ครับ เพราะไม่งั้นก็คือเวลาจอดติดไฟแดงปุ๊บ มันจะดับเครื่องแล้วมันจะติดคืน นะครับ
ก็กดตัวนี้ไว้เลย
ใช่ครับแต่ว่าทีเนี้ยหลังจากที่ สตาร์ทเครื่องใหม่ทุกครั้งเราก็ต้องกดทุกครั้ง นะครับ ตัวหน้าจอ เวลาที่จะใส่เชื่อมต่อพวกบลูทูธใช่ไหมครับตัวนี้ นี่ก็จะมีพวกบลูทูธ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ เนี่ยครับแล้วก็สั่งกับค้นหาคือเครื่องไหนที่เปิดบลูทูธไว้ใช่ไหมครับ ถ้าเราเจอรายชื่อตรงกับของเราก็กดได้เลย นะครับแอร์ ตัวนี้ปิดถ้าต้องการเปิดก็ตัวนี้แต่ทีนี้มันจะมีคำว่า auto อยู่ นี่ auto ถ้า auto ก็คือลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับพวก ปรับแค่อุณหภูมิอย่างเดียวเดี๋ยวตัวแรงลมเนี่ยเขาจะปรับเองนะครับเนี่ยแล้วก็ถ้าสมมุติว่า อากาศภายนอกนะครับ18องศาแต่ว่าภายในเนี่ยมัน25องศาลมที่ออกมามันจะเป็นลมอุ่น ครับนั่นแหละ ปรับฝั่งของผู้โดยสารปรับของผู้ขับขี่แต่ถ้ามีคำว่าดูโอขึ้นมาอุณหภูมิ2ตัวนี้จะแยกกันนะ
แยกเลย
เนี่ยเดี๋ยวเรานี่เห็นไหมตัวนี้21ตัวนี้ 23ครับถ้าดูโอหายไปก็
อ๋อ
จะเท่ากัน ประมาณนี้ น้ำยาแอร์ออกไหมนี่ต้องดูตัวนี้ AC ขึ้นไหมอากาศภายนอกอากาศภายในนะครับ ปรับหาลำตัวหาลำตัวรองเท้าอย่างเดียวก็กดเอาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปิดเนาะอย่างแจ้งไป ครับแล้วก็ในส่วนของตัว อากาศภายนอกนะครับก็ข้อดีก็คือช่วยระบายอากาศให้ออกซิเจนภายนอกตัวรถเข้ามาในตัวรถนะครับมันก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นเวลาที่เราง่วงนอนเนาะ ครับ แล้วก็ตัวไหนอีกเอ่ยชาร์จแบตเตอรี่ก็จะเป็นตัวนี้ใช้หัวจ่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตัว USB นะครับจะเป็นตัวนี้แล้วเวลาเติมน้ำมันนะครับ ไม่ต้องหาที่เติมฝาไม่ต้องหาเปิดฝาถังแล้วนะครับแค่ปลดล็อกประตูแค่นั้น ครับแล้วก็น้ำมันนี้เติมที่เป็นดีเซลเติมได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเนี่ยนี่ปลดล็อกประตูตรงนี้ครับเนี่ยกระจกเดี๋ยวรอสักอีกสัก3วันนะครับค่อยใช้ กระจกด้านข้างอะครับ ครับ นี่ตัวฝาถังจะเป็นตัวนี้ โอ้เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวเครื่องมือยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ยางอะไหล่ แล้วก็ตัวเครื่องมือ ถ้าเกิดเหตุต้องใช้นะครับเครื่องมือจะอยู่ฝั่งนี้
ตอนนี้
นี่ ดึงออกอย่างนี้ได้เลย
แม่แรงอะไรอยู่นี่
ใช่ครับก็จะมีแม่แรง เวลาปิดก็เอาใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็กด ครับนี่น้ำมันฝั่งนี้ เนี่ยก็เวลาเราปลดล็อกประตูใช่ไหมครับน้องพนักงานปั๊มเขาก็จะกดแบบนี้เลย นี่ น้ำมันก็จะบอกเลยว่าเติมดีเซล B0 ถึง B20 คือสามารถเติมได้เลย
โอ้B20ก็ได้
เติมได้ครับถ้าเขามีนะ <laughs> ส่วนมาก B20 ไม่ค่อยเจอ นะครับ
มีจะมีอะไรB7
มันจะมีแต่ B7 ครับตอนนี้ครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปเซ็นเอกสารข้างในแล้วค่อยมาดูรถต่อตอนบ่ายเนาะ โอ้อีลิแกนไปแล้วอีลิแกนสีเทาไปแล้วทุกคน เดี๋ยวสีขาวกำลังเตรียมอยู่นะครับเดี๋ยวพาไว้เจ้าที่เอาเลิกเอาใช้นิดนึง เดี๋ยวเตรียมนะครับมองกล้องนะครับ1 2 1 2กดไลค์ครับผม นี่โอเคครับหล่อมากหล่อมาก เดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถนะครับ ใครจะเป็นคนไหว้เอ่ย
ปล่อยไม่ได้วิ่งอย่างเดียว
ต้องจับไว้จับไว้
ได้จับไม่ทัน
ง่วงละง่วงละ
ไม่ยายมาถือเอาไว้รถไปละ เอาไว้ในรถ
เอาไว้เบาะหลังก่อนก็ได้ครับ นี่รวยรวยเฮงเฮงนะครับผม
รวยรวยเฮงเฮงค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปด้านในเลยเดี๋ยวต่ายไปอยู่ถ่ายรูปให้ฝั่งโน้น
ใช่ค่ะฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ครับฝั่งของผู้ขับขี่เข้าเลยเข้าตรงนี้เลยครับเข้าเลย โอเคน้องโปรดจะได้ขึ้นด้วย
เฮงเฮงปังปัง
แม่ยานาง
จ้าขับขี่เดินทางปลอดภัย
คุ้มครองไหม ร่ำรวยร่ำรวย
ออกลูกออกหลานเยอะๆเด้อ
<laughs>
เงินออกลูกออกหลานเยอะๆ
ใช่ออกลูกออกหลานเยอะๆมีตังค์เดี๋ยวจะมาออก อะไรหกล้ออีก
6 ล้อ 10 ล้อ
ใช่
ขนอุปกรณ์
คนอุปกรณ์ใช่
ทำมาหากิน โอเคครับและทีนี้ก็เดี๋ยวรูปเอาไว้ก็ได้ครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ดอกไม้เนาะ
ค่ะ
ที่เป็นช่อนะครับก็วางไว้ด้านหน้าคอนโซลนี่แหละนะครับที่เป็นพวงก็แขวนได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โอ๊ตครับครับครับนี่ไว้อย่างนี้เนาะ
เดี๋ยว มัมเดี๋ยวมัม
ใช่พวงมาลัยก็ นี่โอเค นี่ เอาไว้ข้างในส้มไว้ในถ้วย
นี่ เอาส้มมาแก้เคล็ด
แก้เคล็ดเลย
ใส่ได้เลยครับผม
ใส่ได้เลย
เอาให้ร้านคนนี้อยาก
โอเคได้
ไม้มงคลไม้มงคล
นี่
ใช่
โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปตามใบเสร็จให้นะครับ
ค่ะใบเสร็จ ใบเสร็จแล้วก็รายการ
ตอนนี้เรียบร้อยนะครับเราก็รอส่งลูกค้าลูกค้าได้เลิกก็45นะ ไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Elegant โอ้ยังรอ ไปแล้วบ๊ายบาย นี่กลับมาแล้วไม่ใช่คนละคัน <laughs> ลูกค้า คันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเรานะ X Series คันนี้ มาเช็คปิดงวด ลูกค้าปิดงวดแล้วเซลล์ยังไม่ได้ปิดงวดเลย คันที่เห็นนะครับคันนี้จะเป็นแฟนทอมนะแต่ของลูกค้าเราเมื่อกี้เป็นตัว Elegant